เรื่องของเสือตะหมิงกิงก่องแก้ว คงบ้ากันไปแล้วที่หมู่พรานป่าอย่างพวกเราจะไม่หวาดกลัวพวกมันไอ้อสูรสัตว์ร้ายตนนี้ ที่พวกมันชอบทั้งแปลงกายให้ร่างคล้ายดังเป็นคนและปลอมปนตัวตนเป็นหญิงสาวพอได้ทีก็ปรีร่างคืนกายทำร้ายเรา ที่โง่เง่าหลงเชื่อเบื่อเลยกู ตามคำบอกเล่าของยอดพรานไพร ในพรานรังที่ได้พรั่งพรูออกมาจากปากของแกที่ไว้หนวดจิ๋ม พอให้เป็นกระหยิบน่ารักในหัวใจ ว่าไอ้เสือตะหมิงมันช่างน่ากลัวมากมายที่สุดในสามโลก ดังไอ้คนเล่ามันเอาหัวโขกตุ่มน้ำจนหัวปูดโนบวมดูมึนได้ที่สติแตกแล้วก็มานั่งเล่าเรื่องผีให้เหล่าผองเพื่อนนั้นได้รับฟังกันมันปรากฏเป็นหญิงสาววัยรุ่นนุ่งสิ้นสวมเสื้อคอกระเช้าช่างดูอ่อนวัยไร้เดียงสายิ่งนัก พรานรังเอ่ยเล่าถึงไอ้ผีร้ายที่เคยได้ประสบพบมาใส่เสื้อสีอะไรนะ โดเอ่ยถามลุงพานรัง แบบขัดลำกล้องขึ้นมากลางป้อง ออกสีแดงๆเหมือนแบบดอกชบาไพร ลุงแกตอบให้แบบทันควันปานตอบปัญหาในรายการเกมโชว์ของนายปัญญานิรันดร์การ รีตายกถ้วยกาแฟร้อนๆขึ้นมาจิบดื่มเบาๆอ๋อครับ ชโดเอ่ยรับพยักหน้ารับความเข้าใจลุงรังวางถ้วยแก้วกาแฟลงขยับเล่า นุ่งผ้าสิ้นสีอะไรนะครับนายพราน ตอกที่ชักสงสัยด้วย สีเนื้อไงมันเปียกน้ำมาถุยพวกแกจะถามอะไรกันนะกันหนาวะเนี่ยจะเอาไปทำรายการข่าวโหนก็สวยหรือไง ลืมหมดเลยกูเล่ามาถึงไหนแล้วลุงรังถึงกับต้องด่ามันที่มาถามจุกถามจิกตามจ้องจับผิดเรื่องเล่าของแกอยู่ได้ไอ้สองตัวนี่ แล้วถึงตอนหญิงสาวเดินแก้ผ้าเข้ามาเรียกเจ้าต๊อกที่นั่งฟังอยู่เอ่ยบอกให้ทำตารังหันมองหน้ามันกวับอ๋อกูเล่าไปอย่างนั้นเหรอ ลุงรังจะไม่แน่ใจเอ่ยถามมัน ทั้งสองพยักหน้ายืนยันฉีกยิ้มให้แกแบบจริงใจ โหมาทำแบบนั้นข้าคงต้องลุก ลุงรังค้างไว้ให้เป็นที่คาใจ ขึ้นไปชะโงกลงไปดูว่ามันเป็นใครวะมาทำไม ลุงรังแกยังอุตส่าห์จะเล่าต่ออีก ตามคำบอกเล่าเสือสมิงมันจะปลอมตัวมาเป็นเมียของนายพรานนั่นแหละ เดินเข้ามาเรียกให้กลับไปดูแลลูกน้อยที่ล้มป่วย เจ้าโดเอ่ยอ้างอิงจากวิกิพีเดีย จากการ search Google ใช่นางเสือตะหมิงตัวนั้นมันแปลงร่างเป็นเมียของข้ามาลุงพานรังเอ่ยบอกแบบลืมตัวพลางยิ้มออกมาอย่างภูมิใจนิดๆเขาเรียกเสือสมิงเจ้าโดเอ่ยเตือนแก ข้าเรียกมันว่าตะหมิงให้มันดูน่ารัก น่าชังตะมุตะมิสมกับเป็นเมียของข้า ลุงรังยืนยันทำเอาเจ้าโดเจ้าต๊อกมองหน้าแกเอาแต่ใจเรียกตามอารมณ์เลยแกเอ้ย แก้ผ้าเดินมาด้วยเจ้าต๊อกยังยืนยันเจ้าโดก็พยักหน้าเห็นด้วย ใช่เมียข้าแก้ผ้าเดินมาถุยพูดเดี๋ยวพวกมึงนี่เล่นทะลึ่งกันแล้วมั้ยล่ะ ลุงรังแกเริ่มรู้สึกตัวพลางหันมาด่ามันทั้งสองคนที่ดึงเรื่องเล่าอันแสนน่ากลัวของแกกลายเป็นเรื่องสัปดนกันตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้พี่รังพี่รัง ลูกไม่สบายกลับไปดูลูกแล้วสิจ๊ะ เสียงผู้หญิงผู้เป็นเมียตะโกนเรียกในพานหลังดังหวานแว่วออกมาข้างด้านล่างของห้างล่าสัตว์ที่ทั้งสามนั่งซุ่มล่าสัตว์กันอยู่ น้องมิ้นเมียข้ามาตามวะ ลุงพานหลังอมยิ้มกระยิมใจก็หยิบตะเกียงน้ำมันเจ้าพายุขึ้นมาสาดส่องไฟสว่างลงไปด้านล่างพลางแกก็เฉลยออกมาให้ทุกคนได้รับรู้อย่างภาคภูมิใจในเมียสาวคราวลูกแบบอวด ยินดีนำเสนอกับทุกคนนิดๆให้ได้รับรู้กัน จริงด้วยไม่ใส่ผ้ามาสักชิ้นต๊อกยังยืนยันที่ตาเห็นทำเอาตาหลังสะดุ้งโหยง ตาเบิกโพลงรีบโผล่หน้าชะเง้อไปมองด้านล่างมนุษย์เมียอีมิ้นมึงแก้ผ้ามาทำไมวะ เดินแกงถึงกับสะดุ้งเจ้าโดเจ้าต๊อกหัวเราะกันร่วนเริงร่าดีใจที่หาหลอกหาอำแกจนได้ อย่าช้าสิครับพี่รังมิ้นรอนานแล้วนะคะมิ้นตะโกนสวนขึ้นมาเร่งเร้าแกแบบไร้เหตุผลแต่เดี๋ยวนี่นางมิ้นมันไม่เคยพูดเพราะๆแบบนี้กับข้านี่หว่า ลุงพานรังแกได้ยินคิดสะกิดในใจ ไอ้แกลงมาหาหรือไม่วะฮะ เสียงมิ้นแผดเสียงด่าดังลั่นป่า ทำเอาตารังสะดุดหัวทิ่มรีบลนลานคลานเข่าไต่เชือกลงไปหาทันทีขืนชักช้านั้นจะได้โดนเมียด่ายาวๆตารังแกไต่เชือกลงไปได้ครึ่งทางพันก็นึกขึ้นได้ แกไม่มีลูกกันนี่ แกหันลงไปมองข้างๆช้าๆยังร่างเมียสาวที่ยืนคอยอยู่ด้านล่างห้างล่าสัตว์เจ้าโดเจ้าต๊อกถึงกับกลืนน้ำลายดังเอื้อพร้อมๆกันในชะตากรรมของแกแต่พานรังที่ขมังเวทมนต์แต่ดันเป็นคนขี้หลงขี้ลืม เดี๋ยวเราสองคนยังไม่มีลูกเลยนะเมียจ๋าตารังเอ่ยพร่ำลำพึงหลุดปากออกมาเบาๆแบบเพิ่งจะคิดขึ้นมาได้ ไม่มีก็กลับไปทำกันไงจะได้มี มิ้นเอ่ยโพล่งออกมาแบบไม่เข้าใจ ทำตาหลังตาลุกโพลงรีบรูดตัวลงไปดังพื้นดินทันทีแบบไวปานวอกพรวด โดกับต๊อกมองตามตาหลังพานป่าตาปิบๆที่มันวิ่งเลิงล่าลิงโลดกระโดดนำหน้าเมียสาวไปแบบไม่คิดชีวิต ไม่เชียลุง วิ่งไปลิ้วปิวละล่องแบบไม่คิดชีวิตเลยนะเจ้าโดเอ่ยกับเจ้าตอกพลางสายหน้าระอาใจกับมันไอ้ลุงที่มันเกิดจะเชื่ออะไรง่ายๆขึ้นมา ลืมเรื่องคำเตือนที่เคยมีมา ที่มันเล่าเปิดเรื่องมาด้วยตัวเองอีกต่างหากไอ้เสือตะหมิง เอ้ยสมิงของมันได้เวลาสักพักสักครู่ไม่นาน เสียงเสือร้องคำรามออกมาลั่นก้องในป่าทำเอาทั้งสองคนเจ้าโดเจ้าตอกสะดุ้งโยงออกมาพร้อมๆกัน เสียงอะไรวะเจ้าตอกเอ่ยโพล่งออกมาทำเอาเจ้าโดหันมามองหน้า ชักสีหน้าใส่ตำหนิมันเขาห้ามเอ่ยทักเจ้าโดเอ่ยเตือนแต่กูว่าตอกยังคาใจหยุด โดยกมือขึ้นห้ามปรามลุงลังตอกเอ่ยขึ้นไม่โดห้ามมันอีก มันน่าจะ ตอกเอ่ยต่อโดนตอกยังย้ำยาโดห้ามเสือแดกไปแล้วตอกยังเอ่ยไม่โดยังไม่ยอมหยุด กูพูดหมดแล้วตอกสรุปถอนหายใจพรวดโดอ้าวกูจะห้ามใครคราวนี้ พันรุงรังเดินแหวกพุ่มไม้เดินออกมาทั้งคู่ก้มลงไปมองดูแกเดินย่ำพรวดพรวดปีนขึ้นห้านร้างขึ้นมาดังเดิมแกหยิบยกถ้วยกาแฟที่ชงทิ้งไว้ขึ้นมาซดพรวด ดื่มมันต่อจนหมดแก้วเจ้าโดเจ้าต๊อกหันมองหน้าแก แม่งโดนหลอกลวงลุงรังบ่นออกมาทำหน้าเซ็งเป็ดใครลุงโดยังถาม อีนางเสือตะหมิงเนี่ยสิมันหาแปลงกายมาหลอกข้า ลุงรังตอบออกมาด้วยหน้าตาสุดแสนจะเรียบเฉยเอ้า แล้วลุงมีอะไรกับมันเปล่าต๊อกเอ่ยทำหน้ายิ้มกริ่มทำเอาเจ้าโดหันไปมองหน้ามันโอ้โหมึงนี่ยังคิดไปได้โดถึงกับเอ่ยด่ามัน มีลุงรังเอ่ยตอบทำเอาโดหันมามองหน้าแกขวับคอแทบหลุดจากบ่า เสียดายแม่งเสือกดันเป็นเสือใบในตำนานไปลุงรังสารภาพออกมาด้วยเสียงที่สั่นเครือ ระหว่างที่ข้ากำลังนัวเนียกับเมียสาวระหว่างกลางทางที่เดินไป ลุงรังยังคิดจะเล่าต่อ เอ๊ะน้องมิ้นพกข้าวหลามมาทำไมจ๊ะเอามากินกลางทางเลยจ๊ะลุงรังเอ่ยเล่าทำเอาเจ้าโดเจ้าต๊อกถึงกับสำลักน้ำที่ยกมาดื่มระหว่างฟังเรื่องเล่าของแก นี่เชียลุงเอ้ย เอาข้าวหลามมากินกันอร่อยไหมต๊อกฉีกยิ้มยังจะถามอีกอร่อยอะไรมันกลายร่างเป็นเสือตัวผู้ร้องคำรามดังโฮก ลุงรังเฉลยเอ่ยเรื่องราว ลุงตกใจหนีมันมาได้โดเอ่ยคาดเดา ข้าปลูกปล้ำกับมันลุงรังตอบมาทำเอาโดหันขวับแต่ต๊อกก็ฉีกยิ้มอย่างพอใจ ได้ต่อสู้กันลุงรังตอบออกมานึกว่าได้ฟังเรื่องเสือสมิงภาควายเวอร์ชั่น โดเอ่ยบนกับตอกโดยมีดหมออาคมนี่ ลุงพานรังจอมขมังเวทยกมีดสั้นออกมา ยาว2 คืบขึ้นมาชู มันน่าอัศจรรย์ โดถึงกับอุทานออกมาจ้องมองมันทำตาลุกวาวกับเจ้าตอก มองเป็นสายตาเดียวกัน แต่กูลืมพกมันไปทิ้งไว้ที่นี่ ลุงรังเอ่ยถอนหายใจเฮือกอ้าว โดตอกอุทานออกมาพร้อมๆกัน แล้วใช้อะไรปราบมันละลุงโดเอ่ยถาม ใช้ความรักที่มีต่อกันลุงรังทำหน้าอมยิ้มเหลือบตาไปแบบเป็นในๆให้ได้รับรู้กันนั่นโซโล่ผีเขาแล้วไอ้ลุง โดสายหน้าระอาใจตอกยิ้มร่าส่วนคนฟัง <laughs> มันได้เหรอ ไม่ใช่ใช้ความรักที่ข้ามีต่อโลกต่อสัตว์และสิ่งมีชีวิตร่วมโลกเลยรอดเงื้อมมือมันมาได้ ลุงรังเอ่ยออกมาเสียดูดีอย่างกับแกไม่ใช่พรานป่าที่ออกมาหาล่าสัตว์ ฟังดูเกือบจะดีโดกล่าวสรรเสริญให้แก